ปัจจุบันครึ่งหนึ่งของอายุปู่เท่ากับ 4 เท่า ของอายุของหลานลบออก 5 อีก 5 ปีข้างหน้าอายุของปู่จะเป็น 5 เท่าของอายุของหลาน นักเรียนคิดว่าปัจจุบันปู่อายุเท่าไหร่ ก็ให้ปัจจุบันปู่อายุ x ปัจจุบันก็ปู่อายุ x ปัจจุบันปู่ x เพราะนั้นปัจจุบันครึ่งหนึ่งของอายุปู่ ปัจจุบันครึ่งหนึ่งของอายุปู่ ครึ่งหนึ่งของอายุปู่คือ x ส่วน2นะ เท่ากับ 4 เท่าของอายุหลาน เท่ากับ 4 เท่า 4 เท่าของอายุของหลาน 4 เท่าของอายุหลาน ลบออก 5 ลบออก 5 อย่างนี้ อีก 5 ปีข้างหน้า อีก 5 ปีข้างหน้าก็คือปู่ก็ต้องอายุเป็นละ x บวก 5 ปู่อีก 5 ปีข้างหน้าปู่จะอายุเป็น 5 เท่าของอายุหลาน อายุหลานก็ต้องอะไร อายุหลานก็ต้อง x หลานบวก 5 อีก 5 ปีข้างหน้าอายุปู่จะเป็น 5 เท่าของอายุหลาน ก็ 5 คูณกับอายุหลานก็บวกอีก 5 ก็แก้สมการออกมา อันนี้ก็ได้เป็น x ก็ต้องเท่ากับย้าย 2 ขึ้นมาคูณก็ 2 4 8 ก็ 8 คูณอายุหลานลบ 10 อย่างนี้ เพราะนั้นก็นี่ x นี่ x ก็มาแทนในนี้ก็เป็น 8 8 ลอลิงลบ 10 ก็บวก 5 ก็เท่ากับ 5 ลอลิงบวก 25 ลอลิงก็คืออายุหลานปัจจุบัน อันนี้ก็ย้ายมาก็เหลือเป็น 3 ลอลิง ก็ต้องเท่ากับ อันนี้เป็น 25 อันนี้เหลือลบ 5 ลบ 5 ย้ายมาก็เป็นบวก 5 ก็ได้ 30 เพราะนั้นหลานก็ต้องอายุ 10 ปีนะ 30 ก็หลานอายุ 10 ปี ก็หลานอายุ 10 ปีแล้วก็มาแทนหลาน 10 ก็หาค่า x ก็ 10 คูณก็เป็น 80 80 ลบ 10 ก็ได้ 70 เพราะนั้นปู่ปัจจุบันปู่อายุ 70 ปี ก็ตอบ 70